สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสาคูหมาหน้าหวานอีกแล้ว ตอนนี้มากันยามเย็นนะ ประมาณทุ่มกว่าๆตอนนี้เราอยู่ที่วัด ศรีสุทธาวาสจังหวัดลพบุรี เราจะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนาะทุกคนขอพรพรุ่งนี้ เราจะมาขอพร ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มสี่สิบสามนาที อ่าเรา มาไหว้ทุกครั้งเลยนะท้าวเวสสุวรรณที่วัดนี้ ศรัทธามากนะทุกคน คนเยอะมากดูดิเห็นไหม แต่ก่อนแอนมาไม่มีคนนะ เดี๋ยวนี้คนเยอะมาก ใครอยากมาสักการะก็มาได้นะ อยู่ที่ วัดศรีสุทธาวาสจังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลย คนเยอะมาก เยอะจริงดูดิ เห็นไหม ไป ไปเลย ดูโบสถ์ทุกคน โบสถ์ก็สวยนะ นั่นนะ เห็นว่าทุกคน เห็นว่า สวยมาก คนเยอะมากเลยนะ ดูดิ โอเคทุกคนสวยไหม คนเยอะมากอะวันเนี้ย ดูดิ โบสถ์ก็สวย อันเนี้ยโอ้โหสวยมาก ที่ทุกคนแอนมาครั้งที่สามแล้วนะดูคนดิ เยอะมากอะแอนมาเจอคนเยอะอย่างเงี้ยสองครั้งแล้วนะ ดูดิหัวค่ำอย่างเงี้ยคนเยอะมากทุกคน ยายก็มา คนเยอะมากอ่ะดูดิ เดี๋ยวเราไปไหว้กันเลย ทุกคน แอนจะไหว้แล้วเห็นไหมได้ดอกไม้รูปมาแล้ว ดูคนนี่คนเยอะมาก เบิ้ง ทุกคนเดี๋ยวขอตัวไป ไหว้ แป๊บนึงเดี๋ยวมาพอกันไหม กันนะจ๊ะ
นี่เขาเตี้ย หันหน้าไปหันหน้าไป
คนเยอะมากเลยนะทุกคนดูดิดูดิ
ถอดแมสด้วยอ้าว
ดูดิ
บล็อกไม้เยอะ
ไปแล้วนะทุกคน อี พี นี้ ได้มาสักการะได้มาไหว้ขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณที่วัดศรีสุทธาวาสจังหวัดลพบุรี ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อี พี นี้ ขอพรให้เป็นสิริมงคล ขอสำนี อี พี หน้าพอกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ